สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาอีกครั้งในช่องนิลินทาโร่นะคะ แพทหายไป2วันไม่ใช่เพราะอะไรนะ เป็นภูมิแพ้มากเลย คลิปสุดท้ายที่แพททำอ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าแพทภูมิแพ้ขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าดีขึ้นนิดหน่อยนะคะไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วแปลกไหม ภูมิแพ้แล้วมีไข้ด้วยแปลกมากนะคะ แล้วใครที่เคยเป็นภูมิแพ้เนี่ยจะเข้าใจว่าแบบ ชีวิตมันน่ารำคาญมากเลย <laughs> เพื่อนๆแพทเป็นตั้งแต่เด็กแล้วจนโตนี่ก็ยังเป็นอยู่นะคะ หวังว่าจะหายไปโดยความรวดเร็วนะ โอเค วันนี้เราจะใช้ไพ่เด็กไหนกันดีนะ วันนี้แพทคิดว่าจะเอาอะไรที่มันเบาๆขึ้นนิดหนึ่งไม่หนักเกินไปนะคะ วันนี้จะใช้ Mystic Forest Tarot อะไรที่มันเป็นแบบว่า Magic Magic นิดนึง มันเป็นความแบบ Harry Potter นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแอบมีความน่ารักนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ ลองดูหวังว่าพลังงานจะสดใสเนาะแพทอยากได้พลังงานสดใสบ้างขอร้อง นะคะแล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลก็ถึงเวลาแล้ววันสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ วันที่ 31 นี้เขาจะจุดเทียนมหามงคลกันแล้วนะคะ คือวันที่เท่าไหร่เอ่ย คือวันอาทิตย์นี้แล้วโทรมาภายในวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆดูคลิปเสร็จโทรเลยนะมาจุดเทียนมหามงคลเพื่อการเปิดดวง เปิดดวงนี่สำคัญยังไง เพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีเรามีเจ้ากรรมนายเวรเรามี อะไรที่เราทำมาอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างอย่างเงี้ยเราก็ต้องการหนุนดวงแล้วถ้าใครเป็นพวกปีชง หรือเป็นปีที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยแพทขอแนะนำนะคะให้มาทำจุดเทียนหนุนดวงให้มันดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่กำลังจะเปิดร้านเปิดรวง คนที่จะมีธุรกิจมี business ต่างๆเนี่ยก็แนะนำให้มาทำจุดเทียนมหามงคลเป็นศาสตร์ของล้านนานะคะ แล้วโดยเฉพาะคราวนี้เนี่ยเขาจะเอาพวกเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมประมาณนั้นทำให้เราแบบ ดูปังมากขึ้นดูแบบว่า attractive มากขึ้นนะคะเพื่อนๆเผื่อแบบว่าใครอยากมีแฟนใหม่ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนแล้วถ้าใครสนใจเนี่ย ตัวนี้ว่านดอกทองตัวนี้เลิศมากสำหรับคนที่ต้องการมีความรักที่ดี มีความรักที่สดใส มีความรักที่ปังมากขึ้น มีตัวว่านดอกทองแล้วก็ทำพิธีมาแบบโอ้โหอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพิถีพิถันมากๆในการจัดทำ ถ้าของไม่ดีแพทจะไม่ออกมาพูดเองหรอกเนาะอันนี้ตัวว่านดอกทองเพื่อเสริมความรัก สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าได้ เวลาเราเอามาทาเราเอามาทากลางหน้าผากนะคะ แพทจะทาบ่อยๆอยู่เหมือนกันเนี่ย ให้เพื่อนๆรักไง เพื่อนๆรักหรือยังคะ แล้วก็มีตัวเครือเขาหลงตัวนี้เพื่อธุรกิจ ถ้าใครบอกว่าการความรักฉันดีแล้วฉันต้องการเสริมด้านการเงินธุรกิจมันไม่ปังเลยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย ขายออนไลน์มันก็จะน้อยลงเนี่ยพายคิดว่าตัวนี้อาจจะช่วยได้ของคนของเราเนี่ยต้องมีของดีติดกระเป๋าติดบ้านเอาไว้นะคะเพื่อนๆใช้วิธีเดียวกันนะคะคือทากลางหน้าผากเลยเหมือนกันเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ชอบแบบว่าเป็นสายน้ำหอม อย่างแพทเนี่ย ชอบน้ำหอมมากๆแพทจะมีตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบและกลิ่นมะลินะคะหอมมากๆตัวนี้เนี่ยเพื่อเสริมด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมโดยเฉพาะเลยนะคะโอเคก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ299 บาทเท่านั้นรวมค่าส่งแล้วโอ้ my god เลิศมาก นะคะเพื่อนโอเคมาดูซิว่า Mystic Tarot เนี่ย Mystic Forest Tarot จะมีอะไรมาบอกเราในวันนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะลองแคปกันดูแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะ มาดูว่า Mystic Tarot มีอะไร Queen of Wands คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งฉลาดมีความรู้ความสามารถหลายๆด้านสามารถทำได้อะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันคือมีทั้งธุรกิจมีทั้งงานประจำมีทั้งทำอะไรได้แบบเยอะแยะไปหมดเลยในเวลาเดียวกันเนี่ย พลังงานของคุณค่อนข้างเข้มแข็งและแข็งแรงนะตอนนี้คุณไปเผชิญกับความไม่ เข้าใจละ คุณไปเผชิญกับเรื่องราวในชีวิตที่มันค่อนข้างจะไม่เคลียร์ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยเคลียร์ความสัมพันธ์ที่มันยังคลุมเครืออยู่อะ จะตัดออกเลยก็ยังหรือว่าจะยังอยู่ก็ยังอะไรก็ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาเองเขาก็แบบ อาจจะมีบ้านหนึ่งบ้านสองอย่างนี้ก็เป็นได้นะบางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่มันแบบคลุมเครือมากๆอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แพทว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะไม่ว่าโอ้ผมกระดกโทษนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณอ่ะมันแบบ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วทางด้านการเงินการงานแพทว่าคุณมีครบทุกอย่างแล้วมันเป็น9ถ้วยแต่ว่า9ก็ยังไม่ใช่10มันขาดไปอย่างหนึ่งก็คือความรักจากเขานี่แหละ คุณรอเนอะคุณรอเพราะว่าเขาตอนที่เขามาหาคุณแรกๆเนี่ยหรือเขาเข้ามาหาคุณมันดูดีเหลือเกินอ่ะ มันน่ารักมันแบบมันพูดจารื่นหูมันเป็นอะไรที่แบบฟินมันทำให้คุณแบบมีความสุขมากๆเขาเหมือนแบบว่าเจ้าชายในฝันที่คุณรอคอยแต่เจ้าชายนั้นเกิดเป็นอะไร เดี๋ยวดูอีกทีทำไมมันไม่เคลียร์ เจ้าชายคนนี้แพทมีความรู้สึกเจ้าชายหรือเจ้าหญิงก็ได้นะคะ มันเป็น vice versa นะ เพศอะไรก็ได้นะคะ แพทมีความรู้สึกเขาอยู่ดีดีเขาก็ run away จากคุณไปเลย คือวิ่งหนีหายไปเลย โดยที่ปล่อยคุณยืนงงในดงกล้วยนะคะ คือแบบอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตอะแบบอยู่ดีๆก็ตัดความสัมพันธ์ หรืออยู่ดีๆก็บล็อกคุณไป หรืออยู่ดีๆก็ไม่คุยซะอย่างนั้นนะทำให้คุณแบบงงมากๆ คุณมีความรักให้กับเขาแบบเต็มเปี่ยม คุณรักคนนี้มากเลยเนาะ คุณรักหรือคุณเคยรักกับคนคนนี้มากๆ เคยทุ่มเท เคยให้ทุกอย่างแล้วสร้างความหวังไว้เยอะๆด้วยในชีวิตกับเขาเนี่ย แต่มันแบบ Five of Swords มีการสู้กันในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ ไม่ใช่จะสวยงามอย่างเดียวบางทีเขาก็เป็นคนดื้อเขาเป็นคนร้ายๆเขามีมุมของเขานะ บางทีก็มาดีดีบางคนก็แบบบางทีมีมุมร้ายคือทะเลาะเลย พูดจาแบบ ไม่น่าฟัง ไม่น่าเข้าหาเขาค่อนข้างจะเด็ดขาด เนี่ยแพทมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เผลอๆแบบไปไกลจากคุณเลย บล็อกคุณแล้วก็แบบหนีแบบหนีที่ทำงาน หนีบ้าน หนีอะไรไปอยู่ที่อื่นเลยก็ได้ แพทมีความรู้สึกหรือไม่ก็เป็นคนที่ห่างไกลกัน อยู่ต่างประเทศได้ คนไทยในต่างประเทศได้ อยู่คนละจังหวัดได้ มันมีความห่างกัน ทั้ง ในด้าน physical คือด้านแบบด้านกายคืออาจจะอยู่กันคนละที่จริง ๆ หรือว่าความสัมพันธ์ ความรู้สึกมันห่างกันมาก ๆ เลยตอนเนี้ย มันเหมือนแบบอยู่กันคนละโลก อยู่กันคนละที่ คุณหวังมาก ๆ แพทมีความรู้สึกว่าไพ่ใบเนี้ย แทนที่จะแพทจะพูดว่าเขาจะกลับมา แพทมีความรู้สึกว่าคุณหวังว่าเขาจะกลับมา คุณยังมีความหวังอยู่อะเล็ก ๆ ก็ยังมีประมาณนั้น แน่นอนค่ะ คุณหวังว่าสักวันเขาจะกลับมา แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันไม่มีวี่แววเลยอะเขาออกไปผจญภัยกับชีวิตเขา เขาออกไปผจญภัยออกไปมีความ คือมีชีวิตใหม่ๆ เป็นเขาเหมือน เป็นพลังงานเด็กก็ได้ จริงๆอะพลังงานผู้ใหญ่ก็ได้นะ เขาอยากจะได้งานใหม่ คืออะไรแบบ เป็นงานใหม่ งานที่ทำให้เขามี passion มากขึ้น เขาไม่อยากอยู่จำเจที่เดิม คนคนนี้มี passion ในตัวเองสูงมากตอนนี้ และเขาอยากจะออกไปเผชิญโลก ออกไปมีชีวิตที่ดีของตนเอง โอ้โห สารพัดนะคะคนนี้ เขามีความตั้งใจที่ดีนะ เขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่น่ารักและคนดีให้กับเขาเสมอๆ คุณคอยเป็นผู้ให้กับเขาเสมอๆ แต่เขาเองตอนนี้ยังมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะไป ทำตัวให้แบบว่าดีขึ้นก่อน เขาเป็น Emperor ได้บางคนพลังงานเด็กไปเลยวันนี้แปลกนะ มีพลังงานเด็กไปเลย หรือพลังงานผู้ใหญ่ไปเลยก็มี แล้วผู้ใหญ่เนี่ยคือจะดื้อๆดึงๆนิดนึงจะแบบหยิ่งๆจะเป็นคนชอบสอน ชอบสอนเด็กก็ได้นะ ชอบสอนชอบสั่ง แพทมีความรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ยทำอะไรลับหลังคุณด้วยนะ เพราะเขามี passion มากๆ เขาแบบว่าอยากจะมีชีวิตใหม่ชีวิตของเขาชีวิตที่ตื่นเต้นชีวิตที่แบบว่าหรูหราหมาเห่าหรืออะไรก็ตามในความคิดของเขาอะนะเขาทำอะไรลับหลังคุณบ่อยๆ โดยที่ไม่บอกคุณ เขา เก็บซ่อน ความรู้สึก นึกคิด เขาเก็บซ่อนอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขา เขาเก็บซ่อนบางคน อยู่ในหัวใจเขาก็ได้ แบบว่าไปมีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย3 4 5บางคนโอ้โหมาดูดวงส่วนตัวกับพัดอะโอ้โหอะไรเนี่ยความรักมันวุ่นวายขนาดนี้เหรอคะมีคนทั้ง3ทั้ง4ทั้ง5เลยนะ พัดมีความรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ย เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนอะไรไว้หลาย ๆ อย่างในความรู้สึกนั้น เขารู้ตัวเหมือนกันนะ ว่าไม่ว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาคุณไม่เดี๋ยวหรอก มันจะมีวันที่เขาจะกลับมาหาคุณ ในวันที่เขาไปเผชิญโลกอะไรมาให้พร้อมแล้วเนี่ย เขาจะวนกลับมาหาคุณได้ เขาแค่ขอไปมีชีวิตของเขาบ้าง เท่านั้นเอง เขาก็อยากให้คุณ happy นะ เขาอยากจะให้คุณมีความชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่ happy ชีวิตที่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีเขา โอ้โห คนนี้เป็นอะไร คุณไปเจอคนแบบนี้แบบยังไงคะเนี่ย อยากรู้เรื่องของคุณจังเลยอะว่าเรื่องของคุณเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ เพราะว่าคนคนนี้เขาก็เนี่ยเขายังคิดดีๆเกี่ยวกับคุณนะ เขาก็ขอเนี่ยพลังงานเขาส่งผ่านมาว่าขอให้คุณมีชีวิตที่ดี โดยที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่ตรงนั้นก็ตาม ทำไมมันฟินๆยังไงแปลกๆนะคะ เป็นไปได้มากๆสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ที่ความรักจะ เป็นต่างชาติ ต่างชาติต่างภาษามันจะต่างกันมากๆ ต่าง ศาสนาก็ได้นะมันมี the world อยู่ตรงนั้น มันเลยทำให้ยาก ความสัมพันธ์นี้มันยิ่งยากกันเข้าไปใหญ่เลย คือมันแบบทั้งไกลกายไกลกัน แล้วก็ความรู้สึกไกลกัน แล้วก็ยังจะมีบางคนภาษาบอกว่า เอ้ยฉันพูดภาษาอังกฤษได้ พอพูดมาก็โอ้พูดไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันจะมี culture เหมือนแบบวัฒนธรรม อะไรที่คุณอาจจะไม่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดความยากขึ้นมาเลยอะ justice เนี่ย <sighs> เขาจะกลับมาจริง ๆ นะคุณ แต่กลับมาอีกทีหนึ่งคุณแบบอาจจะแบบแก่แล้ว <laughs> เคยเจอไหมกลับมาอีกทีคุณแก่แล้ว <laughs> ตายตายบอกเพื่อนบอกว่า มีลูกมีผัวไปแล้วจ้า บอกไปเลย คุณจะมาเขาจะกลับมาในวันที่เขามีฐานะที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่เป็นลงหลักปักฐานอะไรมากขึ้น มีเงินมีทองมากขึ้น เขาจะกลับมาหาคุณ แล้วเขาก็จะกลับมา เขาอยากจะรู้ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะยังรักเขาไหม ยังเป็นไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ใช่ พัดมีความรู้สึกอย่างนั้น มันจะฟินก็ไม่ฟินนะเพื่อน อ๋อ ตายแล้ว เพราะว่า Four of Wands แก เข้าใจแล้ว คือเขาอยากจะไปสร้างฐานะให้กับตัวเอง อยากไปเผชิญโลก อยากจะไปตัดสินใจทั้งถูกและผิดเพื่อตัวเขาเอง เพราะคนคนนี้เขาไม่ฟังใครเลย นอกจากตัวเขาเอง ถ้าเกิดเขาไปเผชิญพวกประสบการณ์ต่างๆในชีวิตอะ แล้วเขาก็จะรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก เขาจะเชื่อตัวเขาเอง เขาจะไม่เชื่อคุณจะบอกไป10รอบอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เชื่อจุดนั้นนะคะ พัดมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็จะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะว่าความรักของคุณและเขามันเข้มแข็งอะ มันเข้มแข็ง มันเป็นอะไรที่เป็น Four of Wands มันเป็นอะไรที่ บางคนเป็นคู่อดีตชาติกันได้เลยนะ บางคนเป็นคู่แท้ให้กับกันน่ะ แต่ตอนนี้ทั้งเขาและคุณก็ไปเดินตามทางของตัวเองก่อน แล้วก็สร้างฐานะสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง แล้ววันหนึ่งอะแพทคิดว่าเขาจะกลับเข้ามาหาคุณ ระวังไว้ดีๆนะคะ ว่าวันนั้นมันอาจจะบางคนอาจจะใกล้กว่าที่เราคิดไว้นะโอ้ยฟินจังเลยอะไหนๆก็อ่านแล้ว <laughs> แม่หมอก็ฟินกับเรื่องราวไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเศร้าๆนิดนึงนะ หวังว่าจะเพื่อนๆจะไม่เศร้านะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วเรามาดูกันว่าดวงของเพื่อนเป็นอย่างไรนะคะ เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย